อ้าวนะครับมื้อนี้กับมาอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าพี่น้องหาเห็ดหา <laughs> ยามเห็ดนี่นะครับ เห็ดเขาไข่เด้อครับนี่ <laughs> ผู้ดอกงามอีดีพี่น้อง ตรงนี้ จุกุอยู่ นะครับเอาเลยป่ะแม่ ต้องใส่นี่ป่ะปิดเอาเลยป่ะ ปาดเท่าป่ะนี่ ปาดดอกงามครับ นี่พี่น้อง นี่แหละครับมีต้นไม้นี่มันก็มี แนวกินจังซี่เลยนี่ ไปย่างไปอีกกันนะมาเที่ยวพ่อ นี่นะครับ ดอกงามอีดีพี่น้อง คุณแม่ ขามันพูดน่ะ ไปปิ้งตำใส่ป่นได้นี่เนาะ อันนี้เอาบ่นี่
ใส่แก้ว
เออปิ้งตำใส่แก้วเอาหากมันไว้คือเก่า
กลมลง
เอาไว้คือเก่าดินี่ ขามันนี่ เป็นไปได้ก็อย่าเอาไปน้ำด้วยนี่ขานี่ เอาไว้หมองเก่านี่ให้มันโป่งให้มันเกิดคือเก่า เพราะว่า เสื้อสปอร์มันก็สิได้อยู่หมองเก่านี่พี่น้อง
ใบใหม่ปลูก
นี่นะครับ มีปลา มีต้นไม้กับมีแนวอยู่แนวกินได้นี่ ไปย่างไปอีกกันนะ มาเทียบพ่ออีก ว้าโถ มันออกอยู่กกกันนี่ตัวนี้กกแคนด้วยนี่ นี่กกตะเคียนด้วยนี่ ว้าเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ พูดนะครับดอกงามงาม นี่ ปาดอันนี้ออก ปาดไว้คือเก่า นี่นะครับมันก็จะเป็นเชื้อกะสีอยู่ยามมันก็จะเกิดคือเก่า นี่ดอกหนึ่ง ว้าดอกงามครับ พอดีปนพอดีแก้วนี่เลยพอตำใส่แก้วนี่ นี่ดอกหนึ่งวะเนาะ โอ้ย มานาเกิด พอได้เก็บเห็ดพุ่นดอกหนึ่ง อยู่อุ้มเดียว4-5 ดอกพุ่นนี่ <laughs> นี่ นี่เห็นป่ะพี่น้องนี่ นี่ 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 งามคัก นี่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 น้อยนี่น้อยนี่พี่น้องนี่เห็นป่ะนี่ นี่ตีนกระบอกไปดิ ปาดไว้คือเก่า พอมันเป็นเชื้อสปอร์มันนี่เอาไว้ให้มันโป่งให้มันเกิด หอดยามมันนะครับนี่ หน่อยๆเห็นไหมครับพี่น้อง ว้าแกงแซ่บคักดินี่เห็ดเขาไข่นี่ หยิบเปิดเบิ้งสิบ่ปลาแตกคุณบ่ เปิดพี่น้องนี่ นี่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  นี่ ตัวหมานตัวนี้มือนี้ไหม เขาไข่ล้วนๆตัวนี้ ปาดไว้อู้นี่ เพราะว่าตีนมันสมองสปอมันอยู่นี่พี่น้องนี่ข้าวเดียวนี่นี่ดอกหนึ่ง คือดอกงามเลยวะ ดอกนี้ไหม เออเอามีดตัดเอาเพราะว่าแหมันอยู่ แหเงามันอยู่คือเก่า มันกันนะโชว์กันนี่พี่น้องดอกมีแต่ดอกงามๆเห็นบ่นี่ นี่มันอีกกันนะนี่ปลามันละนี่ ตัวนี้นี่นี่นี่ <laughs> ตรงนี้พี่น้อง ตรงนี้สองดอกดินี่ สองดอกดินี่จุกุอยู่ เฮีย เฮียมีแต่ดอกงามๆนี่นี่เบิ่ง เอาไหม เนี่ย โอ้ย นี่บ่นี่ ปาดเนี่ยนะ ปาดตีนเห็ดมันไว้พี่น้องเพราะว่ามันจะเป็น ยามฤดูกาลต่อไปมันก็สิได้ออกดิ นี่ นี่ล่ะครับทางบ้านพี่น้องอยู่เห็ดออกบ่น้อนะครับทาง บ้านผมนะครับโพนทอง101ครับผมพ่อได้กินอยู่ครับพ่อได้แกงอยู่นี่ นะครับอันนี้มื้อนี้ก็เอาเก็บบรรยากาศเก็บเห็ดอยู่โคกอยู่ หัวให้ไปหน้ามาฝากพี่ฝากน้องครับผม แต่มีอีกบ่ มากับแม่ครับมื้อนี้
มาเสียหญ้า
แม่นบ่นี่
บ่ นี่จังแม่น
โอ้นี่พี่น้อง นี่เรื่องดอกนี่แห้งงาม ตรงนี้ จุกุอยู่ ฮ่าโถ โอ้ย ขาด ดอกงามครับ นี่ครับเห็ดเขาไข่ครับ เห็ดไข่ครับผม
ที่ตำแก้ว
แกงแซ่บคักตะนาย สดน้ำโกโกกวูน
นี่ล่ะโอ้
ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย ได้แกงหนึ่งพอดีเลย นี่ก่อนนี่พี่น้อง
ได้เท่านี้ล่ะ
นี่จะดอกงามๆครับผม
ครับนี่ก็คุ้มแล้ว
<laughs> เอานี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง เฮ็ดคาบ่นี่ กินได้บ่นี่ บ่ได้บ่ โอ้ย เอาบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทามาฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ